ป๊าคะลาเกลมีรายงานวิทยาศาสตร์
ครับ
เรื่องทำไมแตงโมถึงลูกใหญ่
อ้าวแล้วทำไมลาเกลเลือกหัวข้อนี้ล่ะลูก
เพราะว่าลาเกลไปเดินห้างสรรพสินค้าค่ะ แล้วก็เจอผลไม้มากมาย ลาเกลเห็นแตงโมลูกมันใหญ่มากที่สุดเลย
โอ้
ก็เลยอยากทราบว่าทำไมแตงโมถึงลูกใหญ่คะ
อย่างนี้ค่ะลูกแตงโมเนี่ยเป็นผลไม้ที่ถูกคัดสายพันธุ์มาแล้วให้ลูกโตให้ลูกใหญ่อยู่แล้วลูกประกอบกับในเนื้อแตงโมเนี่ยเป็นเนื้อสีแดงใช่ไหมลูกในนั้นจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบเยอะมากกับการสังเคราะห์แสงจากพระอาทิตย์แล้วแตงโมก็ได้รับสารอาหารที่มากเพียงพอลูกเมื่อสังเคราะห์แสงเยอะๆก็กลายเป็นน้ำตาลที่อยู่ในผลลูกก็เลยใหญ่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 กลายเป็นผลไม้ที่ถูกคัดเลือกให้ลูกใหญ่ที่สุดอยู่แล้วลูก
อ๋อค่ะ แล้วมีปัจจัยอะไรที่ทำให้แตงโมลูกใหญ่คะ
ปัจจัยที่ทำให้แตงโมลูกใหญ่มีเยอะมากเลยลูก มันต้องเริ่มตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เลย ทีนี้เมล็ดพันธุ์ที่ถูกพัฒนามาแล้วลูก เขาจะทำให้มันทนต่อทุกสภาพอากาศ ปลูกจังหวัดไหนก็ได้ก็ขึ้นดี ปลูกในสภาพอากาศที่เลวร้ายก็พอปลูกได้ แล้วก็ยังป้องกันพวกแมลงได้ด้วย มันเริ่มตั้งแต่การเตรียมดินเลยลูก พื้นที่ที่จะปลูกแตงโมเนี่ยต้องเป็นพื้นที่ที่ระบายน้ำได้ดีครับ แล้วเขาก็จะต้องมีการขุดคู เราก็ต้องมีการเตรียมดินที่ดีลูก ต้องมีพลาสติกคลุมดินก่อนด้วยเพื่อรักษาความชื้น แล้วเวลาปลูกเนี่ยเลือกสายพันธุ์ที่ดีไม่พอลูก เขาต้องมีการตัดตัวผล ตัดเขาเรียกว่าการจัดเถา จัดเถาคือแตงโมเนี่ยพืชมันจะเลื้อยเป็นเถาใช่ไหมลูก เขาจะมีการจัดเถาสองรอบ ตัดเอาแตงโมลูกเล็กๆบางลูกออกลูกเพื่อให้ต้นนั้นๆน่ะมันเจริญเติบโตได้ดี ลูกแตงโมมันจะได้ไม่แย่งอาหารกัน แล้วลูกแตงโมมันก็เลยลูกใหญ่มากๆ ทีนี้ใช้เวลาการปลูกประมาณนะลูก50ถึง60 วัน โดยประมาณใช่ค่ะ แล้วก็จะเก็บเกี่ยวได้ สายพันธุ์ที่นิยมที่สุดในบ้านเราคือซอนยาพลัส
อ๋อค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายสายพันธุ์เลยนะลูกที่เราอาจจะเคยได้ทานแต่เราไม่รู้ เช่นเมย่า เช่น Thumb Up ที่แปลว่า นิ้วโป้งอร่อย Thumb Up เมย่าแล้วก็ซอนยาพลัสนี่แหละที่นิยมที่สุดในท้องตลาดลูก แล้วราเกลลองหาข้อมูลที่ไหนมาบ้างแล้วหรือยังลูก
อ๋อ เราก็ไปเดินห้างสรรพสินค้า
ไปดูอะไรลูก
ไปดูแตงโมค่ะ
อ๋อ แล้วราเกลหาข้อมูลที่ไหนมาบ้างแล้วลูก
อ๋อ ลาเกลดูคลิปจาก YouTube ที่เขาไปสัมภาษณ์ว่าเกษตรกรค่ะ
อ๋อ แล้วเขาปลูกอะไรลูก
ปลูกแตงโมค่ะ
อ๋อ แล้วหาข้อมูลจากที่ไหนอีกบ้างคะ
หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตค่ะ
อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูการสืบค้นของราเกลกันเลยนะคะ
ค่ะ
ไปกันเลย
เย้ หนูไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้าน เห็นแตงโมวางขายเยอะมากเลยค่ะ ลองยกดูหนักทุกลูกเลยค่ะ และจริงๆด้วยค่ะ แตงโมที่ขายเยอะมากที่สุดก็คือพันธุ์ซอนย่าพลัส และหนูก็หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ในคอมพิวเตอร์ที่บ้านค่ะ และดูคลิปที่สัมภาษณ์เกษตรกรปลูกแตงโมทาง YouTube ด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังค่ะ